วันนี้มีเรื่องของความเชื่อของคนโบราณมาฝากกันค่ะ ป้าแจ๋วมีลูกชายคนเดียวชื่อว่าเจ้าแก้ว เจ้าแก้วเนี่ยเป็นลูกชายที่ดีไม่เคยเกเร ช่วยพ่อแม่ทำนาจนเติบใหญ่ แล้วก็ไปเป็นทหารรับใช้ชาติ2 ปี กลับมาบ้านครั้งนี้ก็สร้างความดีใจให้กับป้าแก้วและก็ลุงเบิ้มเป็นอย่างมาก แล้วก็มีเพื่อนๆที่เป็นทหารด้วยกันกลับมาพร้อมกันอีก2 คน ชื่อว่าเทียนกับบุญลือ ทั้งสามเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กๆ เจ้าแก้วเนี่ยมีคนรักอยู่แล้วชื่อว่ายุพิน ส่วนเจ้าเทียนก็มีแฟนชื่อบุญตาเป็นน้องสาวของบุญลือเพื่อนเขานั่นแหละ ส่วนบุญลือเนี่ยมีเมียอยู่แล้วแล้วก็มีลูกขวบกว่า ตอนที่บุญลือไปเป็นทหารเมียก็ตั้งท้องอยู่ เมื่อทุกครอบครัวอยู่ด้วยกันก็รู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ป้าแจ๋วเนี่ยนอนไม่เต็มตื่นมา2 ปีเต็มๆเพราะว่าเป็นห่วงลูก ลุงเบิ้มก็เช่นเดียวกัน วันนี้ป้าแจ๋วทำกับข้าวที่เจ้าแก้วชอบ 2-3 อย่าง ก็เจริญอาหารด้วยกันทุกคน เช้าอีกวันแก้วก็มาหายุพิน ยุพินเนี่ยก็ดีใจมากที่แก้วกลับมา แก้วก็ถามว่า ตอนพี่ไม่อยู่เนี่ยมีใครมาจีบหรือเปล่า ยุพินก็บอกว่า มีบ้าง แต่ว่าฉันไม่สนใจหรอก ขนาดเป็นลูกคนรวยมีรถมีราขี่เนี่ยฉันก็ไม่สนใจ ฉันก็อยู่รอพี่นี่แหละพี่แก้ว แก้วก็ว่า แล้วใครล่ะที่ว่าลูกคนรวยน่ะ ก็พี่โชคไง ลูกคนที่มาซื้อที่ที่หมู่บ้านเรา อ๋อ ป้ากับลุงที่มาซื้อที่นาแถวบ้านเราอะเหรอ เอ้ย พี่เคยเห็นเขามีแต่ลูกสาว2 คน แกมีลูกชายด้วยเหรอ มีจ้า ลูกชายเขาตามมาทีหลัง เห็นว่าเก็บข้าวของทางโน้นแล้วก็ย้ายมาคุมคนตัดส้มโอด้วยนะ แก้วก็ว่า พี่ดีใจนะที่ยุพินรักพี่ไม่เปลี่ยนใจไปรักคนอื่นที่เขารวยกว่า ถึงพี่จะเป็นลูกคนเดียวที่มีที่นา10 กว่าไร่ก็คงร่ำรวยสู้เขาไม่ได้ ขนาดว่าพี่รวยสู้ไม่ได้นะ ฉันยังเห็นอีว่านกับอีแพรวเนี่ยมันจ้องคอยจะเขมือบพี่ทำผัว ส่งสายตาให้พี่ตลอดเลย เอ้ย คิดอะไรอย่างนั้นยุพิน ว่านกับแพรวเนี่ยมันเป็นเพื่อนคนบ้านเดียวกัน มันจะคิดอย่างนั้นได้ยังไง พี่ไม่สนใจมันล็อก เดือนหน้าพี่ก็จะบวช ปีหน้าพี่ก็จะมาขอยุพินแล้วนะ ยุพินก็อมยิ้มอย่างดีใจแล้วก็บอกว่า จริงนะพี่ ถ้าบวชแล้วอ่ะต้องมาสู่ขอฉันจริงๆนะ จริงสิ ยุพินก็อดใจรอหน่อยเถอะ แล้วเราอ่ะก็จะได้อยู่ด้วยกัน วันที่พี่บวชอ่ะฉันจะอุ้มหมอนให้พี่นะ ใครๆจะได้รู้ว่าฉันเป็นแฟนนาค จะเย้ยอีว่านกับอีแพรวด้วย แก้วก็ยิ้มพร้อมกับจับมือยุพินมาจุ๊บ ยุพินก็อายบอกว่าเดี๋ยวใครมาเห็นเข้า พอใกล้วันบวชป้าแจ๋วกับลุงเบิ้มเนี่ยก็ห้ามแก้วไม่ให้ออกจากบ้านไปไหนเพราะว่าเชื่อกันว่าช่วงบวชเนี่ยจะเนื้อหอมเดี๋ยวมารจะมาทำให้ไม่ได้บวชหรือว่าอาจจะถึงกับชีวิตเลยก็ได้ เจ้าเทียนกับบุญลือที่ยังไม่ได้บวชในปีนี้ก็เป็นฝ่ายมาหาพูดคุยกับแก้วตามประสาเพื่อนสนิท ส่วนเหล้ายาปลาปิ้งเนี่ยป้าแจ๋วห้ามกินแล้วช่วงนี้ทั้งสามคนก็งดไปก่อนเพราะว่าไม่ได้ติดเหล้าแต่อย่างใดกินกันแค่สนุกสนานนิดหน่อยเท่านั้นเองเจ้าเทียนก็ถามแก้วว่า เฮ้ยแก้ววันบวชเนี่ยให้สาวคนไหนอุ้มหมอนให้ล่ะ แก้วก็บอกว่าก็ต้องยุพินนั่นแหละ เจ้าเทียนก็บอกว่า เฮ้ยให้คนอื่นเขาอุ้มเฮ้เห็นคนเฒ่าคนแก่นะเขาเคยบอกกันนะเว้ย ยายข้านั่นแหละเป็นคนบอกแกบอกว่าหนุ่มสาวรักกันเนี่ยให้แฟนอุ้มหมอนตอนบวชเนี่ยนะจะเลิกลากันไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอกมันเป็นอาถรรพ์นะเว้ย บุญลือก็บอกว่าใช่ใช่ข้าก็เคยได้ยินมาแบบนั้นเหมือนกันเองไม่เคยได้ยินหรือไว้แก้วจะไปเชื่อถืออะไรกับคำพูดโบราณเลื่อยเปื่อยข้าสัญญากันแล้วว่าจะแต่งงานกันต้นปีหน้าขนาดข้าเป็นทหารทั้ง2 ปีอะยุพินยังรอข้าได้เลย ข้าเองก็รักยุพินไม่มีอะไรมาเปลี่ยนใจเราสองคนได้หรอกถ้าให้สาวอื่นมาอุ้มหมอนเนี่ยยุพินมันก็โกรธแน่ๆแหละข้าว่าให้ยุพินอุ้มหมอนนั่นแหละดีแล้วข้าไม่อยากผิดใจกับมันยิ่งขี้หึงอยู่ด้วย เจ้าเทียนก็บอกว่าเออตามใจเองข้าไม่ออกความคิดเห็นแล้วล่ะ ข้าขอบใจเองทั้งสองคนที่หวังดีกับข้านะเว้ยงานบวชข้าเนี่ยเองต้องช่วยกันเต็มที่เลยนะพ่อแม่พี่น้องมีเท่าไหร่ขนกันมาให้ครบกินกันให้เต็มที่ไปเลยเพื่อนเองด้วยบุญลือเอาเมียกับลูกมาด้วยนะขากลับเนี่ยตักกับข้าวกับแกงตักขนมไปให้ยายเองด้วยแกเดินเหินไม่ค่อยไหวแล้วนี่ ทั้งสามก็คุยกันจนมืดก็แยกย้ายกันกลับบ้านป้าแจ๋วก็ตักกล้วยบวชชีที่ทำไว้เผื่อเจ้าทินกับบุญลือให้ใส่หม้อถือกลับไปด้วย ทั้งสองก็ไหว้ขอบคุณป้าแจ๋วพอถึงวันบวชเพื่อนบ้านและญาติก็ช่วยกันอย่างเต็มที่สาวๆมากันมากมายรวมถึงยุพินนางว่านแล้วก็นางแพรวด้วย แต่ยุพินเนี่ยก็คอยมองค้อนว่านกับแพรวอยู่บ่อยๆสองคนนั้นก็ค้อนตอบใส่เมื่อถึงเวลาแห่นาคป้าแจ๋วก็ว่าอ้าวใครจะอุ้มหมอนอุ้มต้นเทียนก็จัดกันเลยนะ ว่านก็บอกว่าฉันขออุ้มหมอนได้ไหมจ๊ะ ยุพินก็รีบบอกว่าฉันเป็นแฟนนาคฉันจะอุ้มหมอนเอง ว่านกับแพรวก็ยิ้มเยาะเสร็จแล้วก็บอกว่า เออให้คนที่เขาเป็นแฟนนาคอุ้มมาดีแล้วโบราณเขาว่าคนไหนได้อุ้มหมอนให้แฟนตอนบวชนะน้อยคนนักที่จะได้อยู่ด้วยกันพวกเราอ่ะไม่ต้องอุ้มหรอกไปอุ้มต้นเทียนกันเถอะเผื่อจะได้เป็นแฟนตัวจริงของนาคตอนศึกมา ยุพินก็บอกว่า อีพวกเชื่อโบราณเชยเอาหมอนมาฉันจะอุ้มเอง แก้วตั้งใจจะบวชพรรษาหนึ่งยุพินก็ไปทำบุญอาทิตย์ละครั้งทำอยู่ประมาณ1 เดือนพอให้พระได้เห็นหน้าหลังจากนั้น2 อาทิตย์ยุพินก็ไม่มาแกก็เริ่มไม่สบายใจแต่ก็ไม่กล้าถามถึงสีกากับใคร คนสมัยนั้นช่วงบวชเรียนเนี่ยต้องปฏิบัติตัวเคร่งครัด พระแก้วจิตใจร้อนรุ่มเทียนกับบุญลือเพื่อนรักก็ต้องทำนาไม่ได้ไปหาที่วัด ส่วนทางด้านยุพินเนี่ยโดนลูกตื้อของเจ้าโชคไม่ไหวก็ไปดูหนังกับโชคที่เอารถมารับพ่อแม่ยุพินเห็นว่าโชคเนี่ยมีรถมีทองเส้นโตใส่มาแล้วก็มีของฝากมาฝากอยู่บ่อยๆก็เริ่มจะลังเล ตอนนั้นน่ะโชคพายุพินไปดูหนังเรื่องมนต์รักลูกทุ่งที่กำลังโด่งดังในขณะนั้นยุพินเนี่ยก็อยากดูมาก ดูหนังเสร็จโชคก็พายุพินเข้าร้านอาหารแพงๆที่ยุพินไม่เคยเข้าแถมยังพาไปนั่งริมน้ำชมวิวทิวทัศน์สวยร่มรื่นยุพินก็ชอบมาก วันหลังก็ชวนยุพินไปเที่ยวทะเลโชคเนี่ยก็แกล้งทำเป็นรถเสียกลับไม่ได้ก็หาที่พักให้ยุพินนั่งรอส่วนโชคก็เดินหารถมาลากรถไปซ่อมไม่นานนักโชคก็กลับมาบอกว่ารถยังต้องทิ้งไว้ที่นี่เราคงต้องค้างที่นี่ด้วยกันยุพินก็ตกใจบอกว่าจะค้างได้ยังไงพี่พ่อแม่เป็นห่วงแย่เลย แต่ว่าตอนนี้มันค่ำแล้วก็ต้องค้างที่นี่กันก่อนแหละ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้พ่อแม่ฟังเองนะถ้ากลัวเสียชื่อพี่จะไปสู่ขอยุพินพี่จะจัดงานแต่งใหญ่โตไม่ให้ยุพินอายใครหรอกแล้วก็เนี่ยพี่มีของมาให้ด้วยลืมให้ตอนแรกว่าจะให้ตรงริมทะเล เสร็จแล้วโชคก็หยิบสร้อยคอพร้อมจี้รูปหัวใจใส่ให้กับยุพินแล้วก็หยิบแหวนมาสวมที่นิ้วนางข้างซ้ายของยุพินยุพินก็บอกว่า พี่ให้ฉันทำไมอ่ะ ก็พี่รักยุพินน่ะสิรักมากด้วยได้ข่าวว่าแฟนเราบวชอยู่ยุพินเนี่ยลืมเขาซะเถอะนะ พี่อ่ะมีให้ยุพินทุกอย่างถ้าเป็นเมียพี่พี่จะให้ยุพินอยู่อย่างคุณนายไม่ต้องหยิบจับอะไรเลยยุพินอ่ะจะสบายไปทั้งชาติ ยุพินได้ฟังแบบนั้นก็เคลิบเคลิ้มไปกับคำพูดของนายโชคลืมความรักที่เคยมีให้กับพระแก้วที่รักกันมา3 ปี พระแก้วไม่เคยพาไปเที่ยวไหนของฝากอย่างมากก็มีแค่ผ้าตัดเสื้อ พอโชครู้ว่ายุพินมีคนรักแล้วกำลังบวชอยู่โชคก็รีบเร่งทำคะแนนรีบลุกมากขึ้น ค่ำคืนที่หนุ่มสาวอยู่ด้วยกันมันก็เหมือนน้ำตาลใกล้มด มีหรือที่จะอดได้ทั้งคู่ก็พอดรักกันจนลืมคืนลืมเวลากลับถึงบ้าน2 ทุ่มอีกวันหนึ่งพ่อแม่ก็เอ่ยถามโชคว่าจะเอายังไงนอนค้างอ้างแรมกันแบบนี้ยุพินเสียหายนะ โชคก็บอกว่าจะรีบมาแต่งงานให้เร็วที่สุด เดือนนี้ก็เดือน9แล้วจะกลับไปบอกพ่อกับแม่ให้มาตกแต่งให้เร็ววันพ่อแม่ของยุพินก็ตกลงตามนั้น เมื่อโชคกลับมาบอกพ่อกับแม่ของตัวเองให้ไปสู่ขอยุพิน แม่ของโชคก็ไม่พอใจ น้องสาวก็บอกว่า อีนั่นน่ะนะ บ้านมันมีสมบัติอะไร พี่ถึงจะไปขอมันมาทำเมีย ก็พี่ได้เขาเป็นเมียแล้วก็ต้องรับผิดชอบ พวกแกเป็นน้องก็อย่ามายุ่งเรื่องของพี่เลย แม่โชคก็บอกว่า ตายตายตาย นี่มันใจง่ายขนาดนั้น แกยังจะไปแต่งให้มันเปลืองเงินเปลืองทองอีกเหรอ พ่อก็บอกว่า ไอ้โชคมันเป็นลูกชายคนเดียวของเราก็ตามใจมันหน่อยเถอะ โชคก็ยิ้ม พ่อก็บอกอีกว่า เอาธูปเทียนใส่พานแล้วก็เอาเงินทองใส่ไปนิดหน่อยไปขอขมาแค่นั้นก็พอ ไม่ได้นะพ่อ ฉันรับปากเขาไว้แล้วว่าต้องไปแต่งกับเขานะพ่อ จะไปรักษาคำพูดอะไรกับคนจน ขอขมาแล้วก็พามาอยู่บ้านเรา จะได้มีคนหุงข้าวหุงปลาช่วยแม่เอง พ่อจะให้น้องเองไปเรียนเสริมสวย ส่วนเองเนี่ยก็อยู่บ้านคุมคนงานยกท้องร่อง จะทำสวนอยู่แล้ว โชคก็จำต้องทำตามที่พ่อแม่บอก ส่วนพ่อแม่ยุพินก็ไม่พอใจที่มีแต่การขอขมา แต่ว่าลูกสาวก็เสียตัวไปแล้วก็ต้องจำยอม ยุพินก็แอบต่อว่าโชคว่าไม่ทำตามสัญญา แต่โชคเนี่ยก็เฉยๆ เมื่อพายุพินเข้าบ้าน พ่อกับแม่ก็ไม่รับไหว้เมินหน้าหนี ยุพินก็รู้ตัวแล้วว่าเขารังเกียจ ก็เข้าห้องของโชคแล้วก็ร้องไห้ แล้วก็บอกกับโชคว่า พ่อกับแม่แล้วก็น้องพี่อ่ะไม่ชอบฉัน พี่ก็ไม่น่าจะรวบรัดแล้วฉันทำเมีย ฉันทุกข์ใจนะเนี่ย เอาน่าอดทนเอาหน่อยนะ เราทำดีสักอย่างเดี๋ยวทุกคนก็ดีเอง อย่าคิดมากไปเลยนะ พอตี 5แม่ก็มาเคาะประตูห้อง มาเป็นสะใภ้เนี่ยจะไม่ลุกขึ้นมาหุงข้าวหุงปลาหรือยังไงฮะ ตี 5แล้ว โชคก็บอกว่า โอ๊ยทำไมแม่เคาะแรงจังเลยเนี่ยแม่ ยุพินก็เหมือนกันก็น่าจะรู้หน้าที่ไปไปไปหุงข้าวไปเดี๋ยวพี่จะนอนต่อ ยุพินก็รีบลุกไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็เข้าครัว เช้านี้ทุกคนกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน แม่ก็บอกว่า แกงจืดบ้าอะไรมันเค็มชะมัดเลยเนี่ย แล้วนี่ดูเนื้อเค็มสิ ทอดสมัยเกียม แกงเทโพก็หวานเจี๊ยบแสบคอ นี่พ่อแม่หล่อนกินกันแบบนี้เหรอเนี่ย ไม่กงไม่กินมันละ เจียวไข่กินจะดีกว่า ยุพินเห็นเขาแสดงอาการแบบนั้นก็สลดกินข้าวไม่ลง รสชาติอาหารมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้น น้องสาวโชคก็บอกว่า ฉันก็อิ่มเหมือนกัน เดี๋ยวรอกินก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่า โชคก็บอกกับน้องสาวว่า อย่าเยอะอย่าเยอะได้ไหมกับข้าวมันก็อร่อยอยู่ น้องสาวคนรองก็บอกว่า แหมเข้าข้างเมียสิ ยุพินอยู่อย่างอึดอัดไม่สบายใจ หวนนึกถึงคนรักเก่าว่าตัวเองไม่น่านอกใจเลยความสุขสบายที่โชคว่าเนี่ยมันไม่มีเลยพ่อผัวแม่ผัวรวยก็จริงแต่ว่ายุพินต้องอยู่เหมือนกับคนรับใช้ ทางด้านเจ้าเทียนกับบุญลือรู้ข่าวว่ายุพินมีผัวไปแล้วก็สงสารพระแก้วแต่ว่าไม่มีใครกล้าไปบอกให้ร้อนผ้าเหลือง ด้านพระแก้วทำวัดเช้าก็ไม่มีสมาธิ เช้าวันหนึ่งไปบิณฑบาตก็ขอสับเปลี่ยนเส้นทางกับพระรูปอื่นขอไปบิณฑบาตทางทิศใต้ทางที่จะผ่านบ้านของยุพิน พระแก้วใจเต้นแรงที่จะได้บิณฑบาตที่บ้านของยุพิน เมื่อบิณฑบาตไปเรื่อยๆจนถึงบ้านยุพินพระแก้วก็อดถามแม่ยุพินไม่ได้ แล้วโยมยุพินสบายดีหรือเปล่าไม่เห็นมาใส่บาตร แม่ยุพินก็บอกว่า ท่านไม่ต้องเป็นห่วงยุพินมันหรอก มันมีผัวรวยมากสุขสบายดีเจ้าค่ะ เมื่อได้ยินอย่างนั้นก็เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจแทบไม่เชื่อหูตัวเองแต่ก็ต้องกั้นน้ำตาที่มันเอ่อออกมา ในตาแดงกล่ำเดินไปรับบิณฑบาตบ้านอื่นต่อ พอกลับมาถึงวัดก็ฉันข้าวไม่ลงมันเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินก็ขอเข้ากุฏิบอกว่าไม่สบาย น้ำตาร่วงแต่ก็พยายามพักใจ ขอเสียใจแค่วันนี้โดยเอาธรรมะเข้าข่ม ทอดกฐินเสร็จแล้วพระแก้วก็สึกออกมาเพื่อนๆก็มาปลอบใจทิดแก้วในตอนนั้น ต่อมาทิดแก้วก็ตัดสินใจไปสู่ขอว่านส่วนแพรวเพื่อนรักของว่านเนี่ยก็ถึงกับร้องไห้ก็ทำให้ทิดแก้วเนี่ยสงสารก็เลยถามความสมัครใจของว่านกับแพรวว่าถ้าเกิดสู่ขอแต่งทั้งสองคนอยู่ด้วยกันได้ไหม ทั้งคู่ก็บอกว่าได้สิจะได้ช่วยกันทำมาหากินเช้าก็ช่วยกันหุงหาอาหารแค่เตรียมห้องหอแยกกันคนละห้องก็ตกลงกันได้แล้ว ชาวบ้านก็ร่ำลือว่าทิดแก้วแต่งเมียทีเดียวสองคนเจ้าเทียนก็จะแต่งกับบุญตาในเวลาไล่เลี่ยกัน บุญลือก็บอกว่า เป็นไงอ่ะข่าวว่าแล้วไหมล่ะ ว่าถือหมอนแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้แต่งกัน เทียนก็บอกว่า ข้าว่ามันอยู่ที่นางยุพินมากกว่าเว้ยใจมันโลเลเห็นแก่ความร่ำรวยป่าเนี่ยคงสบายไปแล้ว ด้านยุพินได้ข่าวคนรักเก่าแต่งงานกับว่าแล้วก็แพรวก็เสียใจ คิดว่าตัวเองแพ้แล้วทุกสิ่งต้องทนความขมขื่นเป็นสะใภ้เศรษฐี ต้องทนเหนื่อยยากสายตัวแทบขาดจะเลิกก็อายชาวบ้านทุกข์ยากก็ไม่กล้าบอกใครตื่นเช้าก็โดนแม่ผัวด่าทุกวันผัวกินข้าวเสร็จก็ออกไปคุมคนงานยังโชคดีที่ว่าโชคเนี่ยไม่เคยดุด่าทุบตียุพินก็พอทนทำใจได้บ้างถึงโชคจะไม่ได้เข้าข้างตนหรือว่าเข้าข้างแม่ผัวก็ตามยังดีที่ว่าโชคเนี่ยก็ยังพูดดีด้วย ยุพินเนี่ยผายผอมลงไปมากไม่ค่อยมีน้ำไม่นวลเหมือนก่อนโชคก็ต่อว่าทำไมไม่รู้จักดูแลตัวเองยุพินก็บอกว่า จะเอาเวลาที่ไหนไปดูแลตัวเอง เช้ามาก็ต้องหุงหาอาหาร เสร็จแล้วก็ต้องกวาดบ้านถูบ้านซักเสื้อผ้าอีก พอเสร็จเนี่ยก็ต้องไปดายหญ้าอยู่ครึ่งวันอีก อยู่บ้านพี่ไม่ได้หรอก อยู่บ้านแม่พี่ก็บ่นก็ด่าฉัน เย็นก็ต้องกลับมาทำกับข้าวอีก ถ้าไม่กลัวจะอายชาวบ้านเนี่ย ฉันจะกลับไปอยู่บ้านแล้ว พูดแล้วก็ร้องไห้ โชคก็เลยดึงยุพินเข้าไปกอด บอกว่า พี่เข้าใจ จะไม่ว่าอะไรแล้วนะ เดี๋ยวอีก2 ปีเนี่ย พี่จะขอแยกเรือนนะ ยุพินอดทนหน่อยนะ ยุพินก็บอกว่า พี่น่าจะให้ฉันไปเรียนเสริมสวยเหมือนกับน้องพี่บ้างนะ แล้วก็หาที่เปิดร้านให้ฉัน ฉันจะได้แต่งตัวสวยๆบ้าง โชคก็บอกว่า เออ ได้ได้ได้ เดี๋ยวเดือนหน้าพี่จะให้เองไปเรียนนะ พี่จะคอยรับส่งเอง ยุพินก็ดีใจ วันแต่งของทิดแก้วเนี่ย เครื่องเสียงเครื่องไฟดังกระหึ่ม ที่แปลกกว่าใครก็คือ เจ้าสาวทั้งสองต้องแห่ขบวนขันหมากมาที่บ้านทิดแก้ว สินสอดทองมั่นเนี่ยก็เตรียมไว้บนบ้านทิดแก้ว เพื่อให้เจ้าสาวทั้งสองคน ยุพินไปยืนเกาะริมรั้วแอบดูเจ้าสาวทั้งสองคน สวมใส่ชุดไทยสวยงามทั้งคู่ ทิดแก้วออกมารับเจ้าสาว ทิดแก้วดูหล่อคมเข้ม ยุพินน้ำตาร่วง ตนมาก่อนแท้ๆ กลับไม่มีโอกาสได้สวมชุดวิวา ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวยุพินเองที่เปลี่ยนใจ คงจะไม่เกี่ยวกับอาถรรพ์ที่ยุพินอุ้มหมอนในงานบุญหรอก ยุพินคิดอย่างนั้นค่ะ วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมที่ว่า จงมองตนเองเพื่อแก้ไข และมองคนอื่นเพื่อให้อภัย จะอยู่สุขใจและเป็นอิสระ หลวงปู่ศรีมหาวีโร